สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้โยจังทำอะไรจะพาเพื่อนๆทุกคนมา ทำบุญโดยการทำความสะอาดโบสถ์ที่วัดดงพริกแจวนะคะเดี๋ยวเราไป ชมกันเลย อันนี้ก็จะขูดพื้นกระเบื้องนะคะ เพราะว่ากระเบื้องนี่ก็คือแบบจะขี้ฝุ่นจับมาก อันนี้เราก็ขูดมาได้ประมาณนี้แหละ และอีกเทปนึง ช่วยกันคนนั้นทำอะไรคะ โอ้ยยิ้มอย่างเดียวเลย ช่วยงานเลย ช่วยกันทำงานทำความสะอาดโบสถ์นะคะ ไหนช่วยดูดิ โอ้ นี่ขยันขยัน ให้มาช่วยกันนะ จะตีกันแล้วครับ เด็กๆจะตีกันแล้วครับ ช่วยกัน นี่ได้บุญได้บุญ ทำความสะอาดโบสถ์กัน สู้ๆ ทำงานไปยังมีความสุขนะคะ เพราะว่า ทำความสะอาดโบสถ์เราก็จะต้องสุขกายสุขใจได้บุญนะจ๊ะ ทำไปแกล้งกันไปก็เดี๋ยวก็เสร็จจ้ะ ชาตินี้แหละจ้ะจะต้องเสร็จแน่นอน <laughs> สแตมทีวีกับรถเบนซ์ แกล้งกันใหญ่เลยค่ะ สู้ๆครึ่งทางแล้ว เหนื่อยก็พักเบรกรีแลกซ์กันก่อนนะคะกินขนมนมเนยกันก่อนเล่นโทรศัพท์กันก่อนแป๊บหนึ่ง <laughs> อุ้ยชอบบรรยากาศในวัดมากเลยดูต้นไม้ใหญ่มากไม่ใช่ใหญ่ธรรมดาใหญ่มาก ดู ต้นเดียวแบ่งเป็น2ต้นอ่ะ ยิ่งใหญ่อลังการ น่าจะอายุหลายสิบปีมากค่ะต้นไม้2ต้นนี้ บรรยากาศวัดก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ วัดก็จะเป็นวัดแบบ บ้านนอกนะวัดต่างจังหวัด ก็จะประมาณนี้นี่ก็ยังสร้างไม่เสร็จเลยโบสถ์ แต่เราก็ จะมาทำความสะอาดนะคะเพราะมันมีแบบพวกขี้ฝุ่นพวก ขี้นกขี้เนิกอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยมาทำความสะอาดโบสถ์สักหน่อย อุ้ยตกใจ <laughs> โอ้เริ่มสะอาดเอี่ยมแล้วครับ หลังจากกวาดไปหนึ่งรอบแล้วก็ เอาเกียงขูดขี้ฝุ่นไปอีกหนึ่งรอบทีนี้ก็น้องสแตมกำลังถูอยู่นะคะ เริ่มขาวเอี่ยมแล้ว โบสถ์เราสวยงาม น้องเบนก็เหนื่อยอยู่นะ <laughs> กวาดถูเหนื่อยอยู่นะ ชวนเด็กๆมาทำความดีนะคะวันนี้ ทำความสะอาดโบสถ์กัน หลังจากเราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาสวด ขอขมาอีกทีนะคะเผื่อว่าเราทำสิ่งใดที่ผิดพลาดไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการก็ขอให้ หลวงพ่อและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้โปรดอโหสิกรรมยกโทษให้กับเราทั้ง3คนด้วยนะคะในวันนี้ ก็รู้สึกอิ่มใจอิ่มบุญกันมากนะคะเพราะว่าได้มาทำความสะอาดโบสถ์ณวัดดงพริกแจวแห่งนี้นะ จากที่ตอนแรกขี้ฝุ่นเคลอะเลย ตอนนี้ก็ เอี่ยมสะอาดมาก กวาดถูเรียบร้อยนะจ๊ะ ก็ทำได้เท่าที่ความสามารถของผู้หญิง2คนและก็เด็กคนหนึ่งจะทำได้นะจ๊ะ อาจจะไม่100%แต่ก็สามารถที่จะนั่งนอน สวดมนต์อะไรในนี้ได้นะจ๊ะสบายๆหน่อย โอเคสำหรับคลิปนี้โยจังก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆบ๊ายบายสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้โยจังด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ละค่ะ อนุโมทนาบุญกันนะคะเพื่อนๆทุกคน สาธุสาธุสาธุ